ชีวิตของมนุษย์ทุกคนล้วนเดินอยู่บนเส้นทางแห่งความแปรปรวนไม่ว่าจะมั่งมีหรือยากจนล้วนต้องพบเจอความทุกข์ในรูปแบบต่างกันบางครั้งเราก็สงสัยว่าทำไมความทุกข์ถึงไม่ยอมหายไปจากชีวิตเสียทีทั้งที่เราก็พยายามดิ้นรนทำทุกอย่างเพื่อให้ได้สุขแต่ยิ่งไขว่คว้าเหมือนยิ่งเจ็บปวดนี่คือสิ่งที่พระพุทธเจ้าทรงค้นพบและทรงชี้ให้เห็นอย่างตรงไปตรงมาว่ามีความจริงบางประการที่คอยตรึงเราไว้กับความทุกข์ถ้าไม่เข้าใจ และไม่เห็นแจ้งเราก็จะติดอยู่ในวังวนแห่งทุกข์นั้นไปตลอด พระพุทธองค์ทรงสอนว่าความจริงทั้งหลายมิใช่สิ่งที่ต้องเชื่อตามแต่เป็นสิ่งที่เราต้องเรียนรู้พิจารณาและสัมผัสด้วยตนเองเมื่อเห็นด้วยปัญญาอย่างชัดเจนความทุกข์ก็จะคลายลงจากจิตใจ โดยไม่ต้องบังคับนี่คือเหตุผลที่เราจะมาคุยกันถึง5ความจริงที่ทำให้คุณทุกข์ไม่เลิกเพื่อให้คุณได้หยุดแล้วมองย้อนเข้าไปในชีวิตเห็นว่าต้นเหตุแท้จริงอยู่ที่ไหน ความจริงข้อที่1ความจริงแห่งความไม่เที่ยง ไม่มีสิ่งใดในโลกนี้ที่ยั่งยืนถาวรทุกสิ่งเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาร่างกายเราเปลี่ยนจากเด็กเป็นหนุ่มสาวจากหนุ่มสาวเป็นคนแก่ความรู้สึกที่เคยสุขก็เปลี่ยนเป็นทุกข์ความสัมพันธ์ที่เคยแน่นแฟ้นก็อาจกลายเป็นความห่างเหินเราทุกคนกำลังถูกความไม่เที่ยงเคลื่อนพาไปโดยไม่มีทางหนี แต่สิ่งที่ทำให้เราทุกข์คือความไม่ยอมรับเราอยากให้สิ่งที่ดีอยู่ตลอดไปอยากให้คนที่เรารักไม่จากไปอยากให้สุขภาพแข็งแรงเหมือนเดิมอยากให้ความสุขคงที่ไม่เปลี่ยนพระพุทธเจ้าทรงสอนว่าการยึดถือสิ่งไม่เที่ยงว่าเที่ยงนั่นแหละคือต้นเหตุของทุกข์ ลองพิจารณาดูให้ดีความเจ็บปวดใจมากที่สุดในชีวิตมักเกิดจากการที่สิ่งที่เรายึดไว้เปลี่ยนแปลงไม่ว่าจะเป็นความรักที่จบลงการจากพรากของคนใกล้ชิดหรือแม้แต่ความฝันที่ไม่เป็นจริงทุกอย่างสะท้อนความไม่เที่ยงทั้งสิ้นถ้าเราเรียนรู้ที่จะเห็นว่าความไม่เที่ยงคือความจริงพื้นฐานไม่ใช่ศัตรูแต่คือธรรมชาติของสรรพสิ่งจิตใจเราจะค่อยๆคลายการเกาะเกี่ยว ความเจ็บปวดก็จะลดลง ดังนั้นผู้ที่เห็นความไม่เที่ยงด้วยปัญญาจะไม่ตกใจเมื่อสิ่งต่างๆแปรเปลี่ยนเขาจะรู้ว่าความสุขที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่การพยายามควบคุมสิ่งนอกตัวแต่อยู่ที่การปรับใจให้สอดคล้องกับความจริงการยอมรับความไม่เที่ยงจึงเป็นดั่งการปลดโซ่ตรวนที่มัดเราไว้กับความทุกข์ให้จิตได้เป็นอิสระอย่างแท้จริง ความจริงข้อที่2ความจริงแห่งความไม่ใช่ตัวตน หนึ่งในความเข้าใจผิดที่หยั่งรากลึกที่สุดในใจคนคือความเชื่อว่านี่คือตัวเรานี่คือของเรานี่คือตัวตนของฉันเราเชื่อว่ามีตัวตนที่ถาวรอยู่เบื้องหลังร่างกายและจิตใจเราเรียกร่างกายนี้ว่าฉันเรียกความคิดความรู้สึกนี้ว่าของฉันและพยายามปกป้องดูแลสะสมสิ่งต่างๆเพื่อให้ตัวตนนี้อยู่รอดและสมบูรณ์ที่สุด แต่พระพุทธเจ้าทรงชี้ชัดว่าสิ่งที่เราเรียกว่าตัวตนนั้นแท้จริงแล้วประกอบขึ้นจากธรรมชาติต่างๆที่แปรปรวนไม่ว่าจะเป็นร่างกายที่ต้องแก่เจ็บและตายหรือจิตใจที่เต็มไปด้วยความคิดความรู้สึกความทรงจำและอารมณ์ที่เกิดขึ้นและดับไปทุกขณะไม่มีสิ่งใดเป็นแก่นแท้ให้ยึดถือว่านี่คือตัวตนถาวรได้เลย เมื่อเรายึดติดว่ามีตัวตนถาวรทุกการกระทบก็กลายเป็นบาดแผลในใจใครชมก็ฟูใครตำหนิก็ทุกข์เพราะเราคิดว่าเขากำลังทำร้ายตัวตนของเราใครทำให้เสียผลประโยชน์ก็รู้สึกเหมือนถูกลิดรอนความเป็นเราแต่ถ้าเราเห็นชัดว่าตัวตนนี้ เป็นเพียงการปรุงแต่งชั่วคราวการเปลี่ยนแปลงของร่างกายและจิตใจไม่ใช่ของเราจริงๆเราจะไม่ตกเป็นทาสของการชมและการด่าไม่หวั่นไหวกับการได้หรือการเสียมากเหมือนเดิม การเห็นว่าไม่ใช่ตัวตนไม่ได้หมายความว่าเราจะหายไปจากโลกหรือไม่ต้องทำหน้าที่แต่หมายถึงการไม่เอาจิตไปผูกมัดกับสิ่งที่เปลี่ยนแปลงไม่แบกสิ่งที่ไม่จำเป็นไม่เอาทุกความคิดความรู้สึกมาเป็นเราหรือของเราเมื่อไม่ยึดสิ่งนั้นก็ไม่อาจทำให้เราทุกข์ได้อีกต่อไป ดังคำสอนของพระพุทธองค์ที่ว่าเมื่อใดที่จิตเห็นตามจริงว่าร่างกายไม่ใช่เราจิตใจไม่ใช่เราความคิดความรู้สึกไม่ใช่เราเมื่อนั้นความยึดมั่นถือมั่นจะคลายลงอย่างลึกซึ้งและนั่นคือหนทางสู่ความเบาสบายและอิสระที่แท้จริง ความจริงข้อที่3ความจริงแห่งความอยากไม่รู้จบ ความอยากหรือตัณหาคือเชื้อไฟที่คอยเผาใจมนุษย์อยู่ตลอดเวลาพระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่าตัณหานี้เองคือเหตุ โดยตรงของความทุกข์ทั้งปวงไม่ว่าจะเป็นความอยากได้อยากมีอยากเป็นหรือแม้กระทั่งอยากไม่ให้เป็นอยากไม่ให้มีทั้งหมดล้วนเป็นแรงผลักดันที่ทำให้ใจเรากระสับกระส่ายไม่รู้จักสงบ ลองสังเกตชีวิตประจำวันดูเรามักจะคิดว่าถ้าได้สิ่งนั้นฉันคงมีความสุขถ้ามีบ้านหลังใหม่รถคันใหม่งานใหม่หรือคนรักที่สมบูรณ์แบบฉันคงไม่ทุกข์อีกแต่ทันทีที่ได้มาความสุขนั้นกลับอยู่ไม่นานแล้วเราก็เกิดความอยากใหม่ขึ้นมาแทน วงจรนี้ไม่เคยหยุดเหมือนคนดื่มน้ำทะเลยิ่งดื่มก็ยิ่งกระหาย ความจริงก็คือความอยากไม่รู้จบนี้ไม่ใช่ศัตรูที่เราต้องเกลียดแต่เป็นธรรมชาติที่เราต้องเรียนรู้เมื่อมีความอยากเกิดขึ้นถ้าเราไม่รู้เท่าทันเราจะวิ่งตามมันเหมือนทาสที่ถูกจูงจมูกแต่ถ้าเราฝึกสติให้ทันต่อความอยากเราจะเห็นว่ามันก็เป็นเพียงความคิดหนึ่งที่เกิดขึ้นแล้วก็ดับไปไม่จำเป็นต้องเชื่อหรือทำตามเสมอไป พระพุทธเจ้าทรงสอนว่าความสุขที่แท้จริงไม่ใช่การทำให้ความอยากสมหวังแต่คือการรู้จักวางความอยากนั้นลงการปล่อยให้ใจเป็นอิสระจากการต้องวิ่งไล่ตามสิ่งใดๆเมื่อใจไม่ถูกขับเคลื่อนด้วยตัณหาเราจะพบความสงบที่มั่นคงเป็นสุขที่ไม่ขึ้นอยู่กับสิ่งภายนอกเลย ดังนั้นความจริงข้อที่3คือการเห็นว่าความอยากที่ไม่รู้จบนี่เองคือเชื้อเพลิงของทุกข์ถ้าไม่รู้เท่าทันใจเราจะถูกเผาไปตลอด แต่ถ้าเห็นความอยากเป็นเพียงปรากฏการณ์ชั่วคราวเราก็สามารถหยุดวงจรทุกข์ได้ที่ตรงนี้เอง ความจริงข้อที่ 4 ความจริงแห่งการยึดติด มนุษย์เราทุกคนล้วนมีสิ่งที่ผูกพันอยู่ในใจไม่ว่าจะเป็นคนรักทรัพย์สินเกียรติยศความเชื่อหรือแม้แต่ภาพลักษณ์ของตัวเองการมีสิ่งเหล่านี้ไม่ใช่ปัญหาแต่สิ่งที่ทำให้เกิดปัญหาคือการยึดติดยึดว่าเขาต้องอยู่กับเราเสมอยึดว่าสิ่งนั้นต้องเป็นของเรายึดว่าความสุขต้องเกิดขึ้นจากสิ่งที่เราครอบครองเมื่อสิ่งที่ยึดไม่เป็นไปอย่างหวังใจก็เจ็บปวดทันที พระพุทธเจ้าตรัสว่าการยึดติดคือเครื่องผูกมัดที่รัดจิตให้ไม่อาจเป็นอิสระได้เหมือนนกที่มีปีกแต่ถูกล่ามไว้มันไม่สามารถบินไปไหนตามใจได้แม้ภายนอกดูเหมือนเป็นอิสระ แต่ภายในเต็มไปด้วยโซ่ตรวนที่มองไม่เห็นการยึดติดจึงเป็นรากลึกที่ทำให้เรากลัวการสูญเสียหวาดระแวงการเปลี่ยนแปลง และไม่อาจยอมรับความจริงของชีวิต ลองพิจารณาดูเถิดความทุกข์ใหญ่ที่สุดในชีวิตมักเกิดจากการสูญเสียสิ่งที่เรายึดไว้แน่นที่สุดสูญเสียคนที่เรารักสูญเสียฐานะสูญเสียชื่อเสียงหรือแม้แต่การสูญเสียความฝันเมื่อสูญเสียเรารู้สึกเหมือนโลกทั้งใบพังทลายแต่แท้จริงแล้วสิ่งเหล่านั้นไม่เคยเป็นของเราเลยเพียงแต่ใจเราไปเกาะเกี่ยวเอาไว้เมื่อเกาะเกี่ยวสิ่งนั้นก็กลายเป็นโซ่ตรวนทันที การปล่อยวางจึงไม่ใช่การทิ้งทุกสิ่งทุกอย่างแต่เป็นการวางใจให้ถูกไม่เอาใจไปผูกกับสิ่งที่ไม่แน่นอนพระพุทธองค์ทรงสอนว่าผู้ใดเห็นความยึดติดเป็นภัย และรู้จักวางลงได้ผู้นั้นจะสัมผัสอิสรภาพที่แท้จริงแม้ยังอยู่ท่ามกลางโลกที่เต็มไปด้วยการเปลี่ยนแปลงแต่ใจไม่ถูกรบกวนอีกต่อไป ดังนั้นความจริงข้อที่ 4 คือการเห็นชัดว่าการยึดติดนี่เองคือโซ่ตรวนแห่งทุกข์หากไม่รู้จักวางเราจะไม่มีวันได้สัมผัสความสงบอย่างแท้จริง แต่เมื่อฝึกปล่อยวางเราจะพบว่าความสุขที่แท้จริงนั้นเรียบง่ายและอยู่ใกล้กว่าที่เคยคิด ความจริงข้อที่ 5 ความจริงแห่งความไม่รู้แจ้ง ในพระพุทธศาสนาความไม่รู้หรืออวิชชาถูกกล่าวว่าเป็นรากเหง้าลึกที่สุดของความทุกข์ทั้งหมดเพราะถ้าไม่มีความไม่รู้ความอยากก็คงไม่เกิดขึ้นความยึดติดก็จะไม่ตามมาและเราจะไม่ถูกหลอกให้ดิ้นรนอยู่ในวังวนแห่งทุกข์ความไม่รู้ที่ว่านี้ไม่ใช่การไม่รู้เรื่องราวโลกภายนอกแต่คือการไม่รู้ความจริงของชีวิตไม่รู้ว่าทุกสิ่งไม่เที่ยงไม่รู้ว่าไม่มีตัวตนถาวรไม่รู้ว่าความสุขภายนอกไม่เคยยั่งยืน เพราะความไม่รู้นี้เองมนุษย์จึงพากันไขว่คว้าหลงติดหลงดีใจหลงเสียใจ และวงเวียนอยู่กับการเกิดดับแห่งความทุกข์ไม่รู้จบเหมือนคนเดินอยู่ในความมืดต่อให้พยายามก้าวไปข้างหน้ามากเท่าไหร่ก็ยังสะดุดล้มอยู่เรื่อยๆเพราะขาดแสงสว่างนำทาง อวิชชาไม่ได้แสดงตัวแบบชัดเจนแต่ซ่อนอยู่ในทุกความคิดและการตัดสินใจเราเชื่อว่าสิ่งที่เห็นคือของจริงเราเชื่อว่าอารมณ์ความรู้สึกเป็นตัวเราจริงๆเราเชื่อว่าเมื่อได้สิ่งที่ต้องการแล้วจะสุขตลอดไปความเชื่อเช่นนี้ทำให้เราพลาดจากการเห็นความจริงที่ตรงไปตรงมา และนั่นคือการปิดประตูไม่ให้ใจได้สัมผัสความสงบอย่างแท้จริง พระพุทธเจ้าทรงเปรียบอวิชชาเหมือนความมืดที่ปกคลุมจิตใจมีเพียงแสงสว่างแห่งปัญญาเท่านั้นที่จะขจัดมันได้และปัญญานั้นเกิดจากการฟังธรรมคิดพิจารณาและภาวนาอย่างต่อเนื่องเมื่อจิตเริ่มเห็นตามจริงว่าทุกสิ่งเปลี่ยนแปลงทุกสิ่งไม่ใช่ตัวตนและความอยากคือเหตุแห่งทุกข์ เมื่อนั้นอวิชชาก็เริ่มสลายลงไปทีละน้อย คนที่ยังมีอวิชชาจะเหมือนนักโทษที่ไม่รู้ว่าตัวเองถูกขังอยู่ในคุกพยายามวิ่งหาความสุขไปทั่วแต่ไม่รู้เลยว่าประตูแห่งอิสรภาพอยู่ตรงหน้าหากเพียงเปิดตาด้วยปัญญาก็สามารถก้าวออกจากกรงขังของทุกข์ได้ทันที ดังนั้นความจริงข้อที่ 5 คือการเห็นว่าความไม่รู้แจ้งนี่เองคือรากเหง้าที่ทำให้เรายังทุกข์อยู่ไม่เลิกถ้าไม่หันมาศึกษาไม่หันมาฝึกสติปัญญาเราก็จะถูกความไม่รู้นี้ปิดบังตลอดไปแต่เมื่อใจเริ่มรู้จักทางสว่างความทุกข์ทั้งหลายก็เริ่มคลายตัว และความสงบอันแท้จริงก็จะเผยตัวออกมาอย่างชัดเจน บทสรุปส่งท้าย เมื่อพิจารณาย้อนกลับไปเราจะเห็นว่า5ความจริงที่ทำให้คุณทุกข์ไม่เลิกล้วนเกี่ยวพันเชื่อมโยงกันอย่างแนบแน่นความไม่เที่ยงทำให้สิ่งต่างๆเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอความไม่ใช่ตัวตนทำให้ไม่มีอะไรที่ยึดถือได้อย่างถาวรความอยากไม่รู้จบทำให้ใจเรากระหายอยู่ตลอดเวลาความยึดติดทำให้เรากลัวการสูญเสีย และความไม่รู้แจ้งก็คือม่านบังตาที่ทำให้เราไม่เห็นความจริงเหล่านี้อย่างชัดเจน นี่คือวงจรที่ทำให้มนุษย์เวียนอยู่ในความทุกข์ไม่รู้จบยิ่งดิ้นก็ยิ่งติดยิ่งเกาะก็ยิ่งเจ็บยิ่งอยากก็ยิ่งกระหายแต่พระพุทธองค์ทรงเมตตาชี้ทางออกไว้อย่างชัดเจนว่าทางพ้นทุกข์นั้นไม่ได้อยู่ที่การหนีความจริงแต่อยู่ที่การเผชิญและเห็นความจริงอย่างตรงไปตรงมา เมื่อเราเริ่มยอมรับความไม่เที่ยงรู้เท่าทันว่าไม่มีตัวตนถาวรเห็นความอยากตามความเป็นจริงรู้จักปล่อยวางความยึดติด และค่อยๆขจัดความไม่รู้ด้วยแสงแห่งปัญญาใจเราจะเบาขึ้นทีละน้อยทุกข์ที่เคยหนักหนาก็จะค่อยๆคลายตัวไปเหมือนหมอกที่สลายเมื่อเจอแสงตะวัน การปฏิบัติธรรมไม่ใช่การหนีโลกแต่คือการเรียนรู้ที่จะอยู่ในโลกโดยไม่ถูกโลกกลืนกินการทำงานก็ทำได้อย่างไม่ทุกข์ความรักก็รักได้อย่างไม่เจ็บความสูญเสียก็เผชิญได้อย่างไม่ล้มสลายเพราะใจได้เรียนรู้ความจริงแล้วว่าไม่มีสิ่งใดที่ยึดถือไว้ได้ตลอดไป ดังนั้นหากวันนี้คุณกำลังเผชิญกับความทุกข์ไม่ว่าจะจากความรักที่พังทลายการสูญเสียคนสำคัญความผิดหวังในชีวิตหรือความเหน็ดเหนื่อยที่ไม่รู้จักจบสิ้นขอให้คุณหยุดสักนิดหันกลับมาเรียนรู้5ความจริงที่พระพุทธองค์ทรงเปิดเผยไว้เพราะเมื่อใจเห็นแจ้งในความจริงเหล่านี้ความทุกข์ทั้งหลายก็ไม่อาจครอบงำคุณได้อีก ความสุขที่แท้จริงไม่เคยอยู่ไกลมันอยู่ตรงที่ใจวางสิ่งที่ไม่ใช่ลงตรงที่เราเห็นความจริงอย่างที่มันเป็น และเมื่อนั้นเองคุณจะพบว่าความทุกข์ไม่อาจผูกมัดคุณได้อีกต่อไปแต่กลับกลายเป็นครูผู้สอนที่พาคุณเดินสู่ความสงบอันแท้จริง